อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ วันนี้ ท้องทุ่งมีหมอกลงประปราย แสงทองส่องฟ้าขึ้นมาแล้ว ดูสว่างไสวสวยงาม อร่ามตา ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกท่านที่ได้รับดูรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ที่หลวงปู่ได้ถ่ายให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมเนาะ เข้ามาในบรรยากาศในวัดก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอำนวยพรให้ทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ อยู่ความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับ เข้ามาในวัดแล้ว น้องแมวน้องไก่รอหลวงปู่อยู่ในวัดกัน น้องแมวน้องไก่รอหลวงปู่อยู่ในวัดกันแล้ว น้องแมวน้องไก่อยู่กับธรรมชาติในวัด <laughs> อากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆ ใบไม้ก็ร่วงลงมาอีกแล้ว ใบไม้ก็ร่วงลงมาอีกแล้ว ช่วงนี้หลวงปู่มีภารกิจต้องไปอยู่เนาะ เดี๋ยวก็ไปละ 8 โมงครึ่ง เดินทางเข้าเมืองลำปางครับ ไปช่วยงาน <laughs> ท่านพระครูหลวงปู่บุญมา งานฌาปนกิจศพเนาะ งาน ซึ่งวันนี้มีคณะสงฆ์ในตำบลบ้านสา ในอำเภอแจ้ห่ม และอำเภอเมือง เมื่อคืนก็ไปแล้วหนึ่งคืนนะ วันนี้ไปอีกหนึ่งคืน พรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมเพลิงพรุ่งนี้เนาะ วันนี้ก็ไปกันร่วมกันช่วยด้วย ร่วมด้วยช่วยกันงานบุญ งานศพ ประชุมเพลิงศพหลวงปู่บุญมาเนาะ ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ที่สร้างวัด เมื่อก่อนเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดบ้านสามัคคีนี่นะ สามัคคี ตำบลบ้านสานี่แหละ แต่แล้วท่านก็ไปสร้างวัดใหม่อยู่วัดกู่มอน ในเมืองลำปาง ท่านมรณภาพที่นู่นก็จัดงานศพท่านที่นู่นนะครับ คณะสงฆ์กับญาติธรรมตำบลบ้านสานี่ก็ไปกัน ร่วมด้วยช่วยกันนะ ทุกๆ วัน พรุ่งนี้ก็ประชุมเพลิงแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ทุกท่านไปดูในน้องเหมียวในบ้านกันเนาะ ไหนอะใครนะ นี่บุญส่ง บุญส่ง ดำขาว หนุ่มหล่อดำขาว แซมสวี มีใครอีก มีกอไก่ กอไก่ มีนู้น แม่สีทองอยู่นู่น สีทอง สีสุดาอยู่นู่น อันนี้จามจุรีวิ่งมานี่แหละ จามจุรี จามจุรีมานี่นะ อยู่ร่วมกันกับน้องเหมียวน้องไก่ น้องไก่น้องเหมียว เดี๋ยวดูในบ้านนะเนอะ โอ้โห เด็กๆ รอในบ้านเต็มเลย เด็กๆ รออยู่ในบ้านเต็มเลย เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว หลวงปู่กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ ใครบ่น ใครร้อง <laughs> เดี๋ยวก่อน ช่อผกา ช่อผกา เดี๋ยว เยอะ เรียกไม่ถูกแล้วเนี่ย <laughs> เยอะมาก เรียกไม่ถูกแล้ว มารอมาออเต็มเลย เรียกไม่ถูกแล้ว ไม่เรียกแล้วเนาะ อันนั้นนวรัตน์ ทองเล็ก สีสี ลูกสี มีสุข <laughs> มีสุข ส้มขาว ส้มอ่อน แพนด้าเทาขาวใหญ่ น้องอะไร หนึ่งอนง หนึ่ง ดวงฤดี ดวงฤดีหรือหนึ่งอนง หนึ่งอนง นี่หนึ่งอนง นี่อะไร เรียกไม่ถูกเลย ใครเนี่ย เรียกไม่ถูกเลยนะ โตก็โต โตทันกันหมดแล้ว เลยไม่รู้ใครเป็นใคร สีก็เหมือนกัน ลายเหมือนกัน เดี๋ยวกันลูก ไปดูลูกกัน บุญชัย บุญชัยอยู่นี่นะ หลวงปู่อาหารให้กินลูกนะ เดี๋ยวนี้หลวงปู่มีภารกิจไปเนอะ อยู่บ้านกันนะลูกนะ อยู่บ้านกันเนาะ ปู่ดูความเรียบร้อยก่อนเนาะ ดูความเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวจัดอาหารให้กิน จัดให้กิน ปู่มีภารกิจไปเนาะ กลับมาตอนเย็นโน้น เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงเนาะ ช่วงเช้าปู่อาหารให้กินละเนาะ เดี๋ยวอาหารให้กิน เดี๋ยวไปภารกิจแล้วนะ เดี๋ยวดูทางโน้นดิ ดูทางโน้นดิ ว้าย กระต่ายออกมาทำไมนั่นน่ะ ว้าย กระต่ายออกมาได้แล้ว ทำไงดี กระต่ายออกมาทำไมลูก ว้าย กระโดดข้ามกำแพงมาเหรอ ขุดอุโมงค์ออกมาแล้วเนี่ย กระต่ายเนี่ย เดี๋ยวเขาออกมาในนี้นะนี่ ออกไปข้างนอกนี่แย่เลย ตามหาไม่เจอแล้ว เข้าป่าแน่ๆ เลย ตายมาทำไมลูก เอาแล้ว เอาแล้ว ทำให้ปู่ยุ่งอีกแล้ว ต้องมาเตรียมตามเก็บกระต่ายอีกแล้ว ต้องซ่อมกรงใหม่แล้วลูก เนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน งั้นเดี๋ยวปู่ขอยุติคลิปนี้ไว้ที่นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวต้อนกระต่ายเข้ากรงก่อน กลัวเขาออกไปข้างนอก เขามุดออกไปข้างนอกได้ น้องเหมียวไม่ออกแล้ว เอาเหมียวอยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยวกระต่ายลงมาได้ยังไงเนี่ย ออกมาหมดแล้วมั้งนะ ไปโน่นหนึ่งแล้ว นี่หนึ่งอยู่นี่ กำลังจะออกมานี่ ออกมาแล้วเนี่ย ออกมาทำไมลูก ออกมาสองเหมียว ออกมาสองกระต่าย อันนั้นเดี๋ยวปู่ขอยุติไว้ที่ก่อนนะ เดี๋ยวจะกลับกระต่ายเข้ากรงแล้วก็ให้อาหารน้องเหมียว เสร็จแล้วก็ไปภารกิจ ครับ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้รับดูรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เด็กเล็กเด็กน้อย เด็กเล็กเด็กน้อย รอปู่แป๊บนึงเด้อ ปู่หาให้กินนะ ครับ ก็ <laughs> เด็กๆ ก็จะงอแง จะงอแง เดี๋ยวปู่ขอยุติไว้ที่แค่นี้เนาะ จับกระต่ายเข้าบ้านด้วย น้องเหมียวข้าวให้กินด้วย มีภารกิจต้องไปด้วยนะ เฮ้ย วันนี้งานวัดไม่ได้ทำ เก็บกวาดไว้ทีหลังนะ เอาน้องเหมียวก็ไปภารกิจก่อน ขออนุโมทนาสาธุ